ทีมช่างทั้งห้าคน เจ บิ๊ก ป๊อป ตั้งและบอส ได้รับมอบหมายงานใหญ่ต้นปี ให้ไปตรวจพื้นที่ลานเก็บของเก่าขนาดใหญ่มหึมา เพื่อเตรียมปรับพื้นที่สำหรับโครงสร้างการก่อสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดเล็กในชานเมือง ลานแห่งนี้เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์เก่า ซากรถยนต์ เครื่องจักรสนิมเขลอะ และเศษเหล็กกองพะเนินสูงจนบังแสงแดดในบางมุม หญ้าขึ้นรกทึบ กลิ่นอับชื้นลอยฟุ้งในอากาศ ทุกคนยังไม่ทันเริ่มงานเคลียร์พื้นที่ดี ก็เริ่มรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ มีเสียงเหล็กกระทบกันทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงลมหายใจข้างหูเวลาหันหลังให้กับกองเศษเหล็ก และความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา เย็นวันหนึ่ง ป๊อปที่ดูเงียบผิดปกติมาทั้งวัน จู่ๆก็หยิบเอาประแจเหล็กขึ้นมา แล้วพุ่งเข้าใส่ตั้ง เฮ้ย ไอ้ป๊อป มึงทำเหี้ยอะไรของมึง เจร้องลั่น ตั้งล้มลงกับพื้น แขนโดนฟาด บอสรีบเข้าขวาง แต่ป๊อปกลับยิ่งดิ้นและพยายามทำร้ายทุกคน ดวงตาเบิกกว้างแต่ไร้สติ มันโดนของ บิ๊กร้องบอกทุกคน บิ๊กควักพระเครื่องออกมาสวมให้ป๊อปทันที ร่างของป๊อปชะงักและทรุดลงกับพื้น หอบหายใจหนัก เหงื่อท่วมตัว เมื่อกี้กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มองมาที่กู ยิ้มมาที่กู แล้วบอกว่าที่นี่เป็นที่ของเรา ทุกคนอธิบายให้ป๊อปฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ และวันนั้นทุกคนก็ยังหวาดระแวงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันอีก ทุกคนเริ่มสืบข้อมูลเพิ่มเติม พบว่าที่นี่เคยมีคนตายในตู้คอนเทนเนอร์จริง เจอชายแก่ๆแถวนี้เล่าว่า ชายคนที่ตายนั้นร้องขอความช่วยเหลืออยู่หลายวันแต่ไม่มีใครได้ยิน และที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวแปลกๆที่ยังไม่มีใครรู้อีกเยอะ ชายแก่คนนั้นเล่าว่าอย่างนั้น เพราะเขาเองก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับที่นี่ดีนักเท่าไหร่ และในคืนนั้นบิ๊กเห็นร่างเงาอยู่หลังซากรถ แต่พอเข้าไปดูร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา บิ๊กตกใจรีบเข้าที่พักอย่างไว ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีเสียงเหยียบเศษเหล็กในตอนกลางดึก เสียงคนเคาะตู้คอนเทนเนอร์จากด้านใน ทั้งๆที่ตู้นั้นล็อกสนิทและไม่มีใคร บอสบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะจากนอกหน้าต่าง ที่ลานก่อสร้างแห่งนี้ มีหมาตัวใหญ่สีขาวเทา ชอบวิ่งเล่นในลานอยู่บ่อยครั้ง ไม่เห่า ไม่หอน และไม่เคยเห็นมันกินอะไร แต่เมื่อทุกครั้งที่เห็นมันวิ่งผ่านไปผ่านมา ก็รู้สึกสงบอย่างประหลาดใจ เหมือนปลอดภัยจากอะไรหลายๆอย่าง ทีมช่างพบศาลไม้เก่าที่อยู่ใต้ต้นโพในมุมอับของลานแห่งนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจนำธูปดอกไม้มาขอขมาและภาวนาขอให้อย่าเจอสิ่งอะไรที่รบกวนในการทำงาน และหลังจากวันนั้นความน่ากลัวก็เริ่มสงบลง เสียงอะไรแปลกๆที่เคยมีก็หายเงียบไปหมด และหมาตัวใหญ่ใจดีตัวนั้นก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย